สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Industry ค่ะ วันนี้ค่ะไอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กัปป้าคิด Racing School นะคะ โอ้โห อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ แต่เห็นภาพบรรยากาศเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าต้องเป็นโรงเรียนที่สอนการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์จิ๋วนะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่จะสานฝันให้กับน้องๆนะคะ ที่หลงรักในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะคะ ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีวาเลนติโน รอสซี่หรือว่ามาร์คมาเกซเป็นไอดอลก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของสถานที่นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีการเรียนการสอนอย่างไร แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ กัฟบ้าคิด Racing School นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือคุณโบ๊ทพงษ์พัฒน์ทองเกิดหลวงค่ะ นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาเนี่ยเห็นบรรยากาศ โอ้โห ต้องบอกว่าเด็กๆเยอะมากๆสำหรับที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนใช่ไหมคะกัฟบ้าก็คือเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จิ๋ว
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
ที่มาที่ไปยังไงคะ ทำไมคุณโบ๊ทถึงเลือกที่จะเปิดโรงเรียนแห่งนี้
ครับ คือเบื้องต้นนะครับต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ แนวทางที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ คือด้วยเอ่อกีฬามอเตอร์สปอร์ตของเราในในยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีช่วงอายุที่เขาพัฒนาเด็กนะครับเอ่อแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเริ่มตั้งแต่
อืม
สิบสอง ขวบขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อในส่วนของเราเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเอ่อเราได้รับเชิญจากทางเอ่อสนาม Thailand Circuit นะครับซึ่งเขามีนโยบายอยากจะทำ
อ๋อค่ะ
Academy อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นแนวทางนะครับที่เราหยิบมาต่อยอดนะครับ
อืม
ก็เลือกที่จะเอ่อ
ค่ะ
นำเด็ก สี่ถึงสิบสอง ปีนะครับเป็นช่วงอายุที่ขาดหายไปของกีฬามอเตอร์สปอร์ตของเราเนี่ยเอาเข้ามาทำนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโรงเรียนกับบาคิดเรซซิ่งสคูล
ค่ะ อ่ะอย่างกับบ้านเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับ อันนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ
เข้าปีที่สามอืม
ใช่ครับปีปีแรกจะอยู่ที่สนามแข่ง Thailand Circuit นะครับอันนี้แล้วก็ย้ายมาตั้งตรงนี้ถาวรอยู่ที่หน้าสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์นี่เป็นสองปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวคุณโบ๊ทเองแสดงว่าชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตใช่ไหมคะ
ชอบครับเป็นเหมือนความฝันในวัยเด็กของเราครับแต่ว่าเหมือนตอนเด็กๆเราไม่ได้ทำนะครับพอโตขึ้นมาเราก็อยากจะเอาความฝันเนี้ยมาเติมเต็มให้กับเด็กๆในยุคนี้ครับผม
ค่ะอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างในส่วนของมอเตอร์ไซค์จิ๋ว
ครับ
คือการที่จะมาเรียนที่นี่เนี่ย
ครับ
ในเรื่องของอุปกรณ์ล่ะคะ
ครับเบื้องต้นนะครับของเราเนี่ยเราเด็กทุกคนเนี่ยที่พี่ๆเห็นมาเรียนนะครับทุกคนต้องมาผ่านการทดลองเรียนก่อนนะครับในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเรามีรถมี
ค่ะ
safety ให้พร้อมนะครับก็คือมาตัวกับใจนะครับมาเอ่อแล้วก็มาติดต่อที่สถาบันที่โรงเรียนได้นะครับก็จะมีการทดลองนะครับสองชั่วโมง
อ่า
อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับเราก็จะมีครูฝึกลงไป
ค่ะ
train ให้ในสองชั่วโมงนี้ครับผม
อืมค่ะ แน่นอนความชอบอย่างเดียวไม่พอ แรกๆเนี่ย ตอนที่เริ่มเปิดเลย ยังไงคะ
ครับ
คือคุยกับเพื่อนปรึกษาหรือว่าศึกษาแนวทางยังไง
เบื้องต้นเลยนะครับเราเนี่ยเป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์จิ๋วนะครับเจ้าแรกของเมืองไทยนะครับแล้วเรื่องแนวทางเนี่ยนะครับแนวคิดเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับทางสมาคมแข่งรถแห่งประเทศไทยนะครับรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาได้มีโครงการริเริ่มนะครับแล้วก็เชิญชวนให้เรานะครับเข้าไปทำโมเดลที่เขาพยายามจะพัฒนาเนี่ยนะครับที่สนาม Thailand Circuit เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับมันก็เลยเกิดเป็นทุกวันนี้ที่ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ อืม เปิดมา สาม ปีแล้วประมาณ
ครับ ครับ
ถามหน่อยว่ากระแสตอบรับในช่วงแรกๆจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
ในครั้งแรกนะครับที่เราเปิดเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลนะครับเรื่อง safety นะครับ
อืม อ่า ความปลอดภัยนะคะ
เรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในเมืองไทยเรานะครับก็คือเขาจะมองว่าเอ๊ะถ้ามาเล่นแล้วเนี่ยมันจะมีอาการบาดเจ็บไหมมีอะไรไหมนะครับแต่สิ่งที่เราพยายามจะถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองที่เขามามาสัมผัสที่เนี่ยโดยตลอดนะครับคือเราเปรียบเสมือนที่เนี่ยมันเหมือนเป็นที่เพาะบ่มนะครับสร้างให้เขาเป็นมีวิถีลูกผู้ชายนะครับโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็คือ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ในเรื่องของการล้มเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่เรามี safety เข้ามารองรับนะครับมี safety มีอุปกรณ์ครบมีคุณครูคอยดูให้นะครับแล้วก็
ค่ะ
keyword หลักของโรงเรียนเราเลยนะครับคือเด็กทุกคนนะครับต้องล้มรู้จักล้มแล้วก็ต้องรู้จักลุกด้วยตัวเองนะครับสิ่งที่เราพยายามสอน
อ่า ค่ะ ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นสนามเด็กเล่น
ใช่
ไปสู่สนามแข่งที่ยิ่งใหญ่
ใช่
ยิ่งตอนนี้เนี่ยกระแส MotoGP มาจัดที่บ้านเราน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีวาเลนติโน
ใช่ ใช่ ครับ
รอสซี่ หรือว่ามาร์คมาเกซเป็นไอดอล
ใช่ ใช่ครับ
ที่นี่เนี่ยมีส่งแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
มีครับคือ เมื่อปีที่แล้วนะครับถ้าพูดถึงงาน MotoGP นะครับที่บุรีรัมย์นะครับก็ต้องถือเป็นความโชคดีนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีสปอนเซอร์นะครับหลักคือบริษัทเลฟโซนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของมาร์ค มาร์เกซนะครับก็จะมีน้องๆที่เป็นตัวแทนนะครับที่แข่งขันแล้วชนะเลิศนะครับในรายการแข่งขันของเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้เข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับอยู่ใน
อืม ค่ะ
pit ของมาร์ค มาร์เกซจำนวนสามคน
โอ้โฮเข้าไปใน pit เลยโอ้โฮ
ใช่ครับไปเจอ
ถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะคะ
ไปเจอตัวเป็นๆใช่ครับ
โอ้โฮค่ะ
ก็คือสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยคือเหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็แรงกระตุ้นให้กับน้องๆนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่เห็นเพื่อนๆชุดแรกไปนะครับเขาก็อยากจะไปให้ถึงเพื่อนๆชุดนั้นบ้างครับผม
ค่ะ อืม จนตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องๆก็มาเรียนกันเยอะ กระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีมากครับคือตอนนี้ เด็กทุกคนนะครับต้อง มาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็จองคิวนะครับคือเราเราด้วยบุคลากรเราเนี่ยก็มีจำนวนจำกัดนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ให้ได้คุณภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็รวมถึงความปลอดภัยด้วยครับก็เลยต้อง
ค่ะ
กระแสตอบรับดีมากก็เลยต้องมีการเข้าคิวครับผม
แล้วในส่วนของครูหรือว่าบุคลากรที่มาสอนที่นี่แน่นอนว่าจะต้องมีประสบการณ์
ใช่ครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยมีการคัดเลือกยังไงคะ
เบื้องต้นนะครับก็คือครูฝึกที่เรา คัดเลือกเข้ามาเนี่ยคือ หนึ่งอันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของ ดีกรีเนี่ยเรามองเป็นเรื่องรองนะครับแต่เราอยากให้สิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับคือทำงานร่วมกับเด็กๆได้นะครับแล้วก็มีใจรักนะครับแล้วก็มีความ
ค่ะ อืม ค่ะ
มุ่งมั่นที่อยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กๆแล้วก็หลักๆก็คือครูทุกคนเนี่ยจะมีดีกรีนะครับเป็นอย่างของเราเนี่ยก็จะมีครูเบลนะครับเอกชัยเซี่ยงหว่องนะครับ
ค่ะ
เป็นอดีตแชมป์ซูเปอร์ไบค์พันซีซีรุ่นใหญ่สุดของประเทศไทยนะครับ
อืม
ปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็จะมีครูธนดิตนะครับทิติพงษ์บัญชาเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นใหญ่ละ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โฮ บุคลากรมีคุณภาพจริงๆนะคะถามนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าเรียนเนี่ยอายุต่ำสุดประมาณสี่ขวบถูกไหมคะถ้าต่ำกว่านี้เรียนไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ เอ่อมันมันเป็น step ของเด็กที่กำลังโตมันเป็นช่วงอายุของเขาพอดีนะครับคือ
อืม
ถ้าเด็กต่ำกว่าสี่ขวบเนี่ยต้องยอมรับว่าในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ
ค่ะ
ในการ control คันเร่งใช้เบรกเนี่ยเขาจะยังทำได้ไม่ดีเท่ากับเด็กที่เลยสี่ขวบขึ้นไปแล้วจากที่เราสัมผัสนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรารับสามขวบนะครับรับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือน้องเนี่ยในวัยนี้ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตเด็ก
อืมค่ะ อืม
วัยนี้จะใช้ตะเกียบไม่ค่อยได้
อ่าค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพอ กล้ามเนื้อมันเล็กยังทำงานไม่เต็มที่เนี่ย จะมา control นะครับ control คันเร่งอะไรพวกนี้มันก็จะมีอันตราย
อื
นะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง
ม
fix สี่ขวบขึ้นมาแต่เป็นสี่ขวบที่ต้องปั่นจักรยานได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็คือพื้นฐานจากการปั่นจักรยานนั่นแหละเป็นการทรงตัวก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ สี่ขวบถึงอายุเท่าไหร่คะ
สิบสองครับ
สิบสอง ถ้าเกิน สิบสอง นี่คือเขาไม่ต้องไปเรียนแล้ว มันจะเป็นการฝึกส่วนตัวแล้วเหรอคะ
เป็นอ่าสิบสองเนี่ยนะครับทำไมเราถึง รับแค่ สิบสอง นะครับเพราะว่ามันมีโครงการในประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะ
มีโครงการต่อยอด
อ๋อ
จากอายุช่วงอายุนี้ต่อไปอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น Honda Academy นะครับ
อื มค่ะ
ซึ่งเด็กนะของเราในปีที่แล้วเนี่ยก็มีพาเข้าไปร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเด็กอายุน้อยที่สุดในกลุ่มที่เข้าไปคัดเลือกก็ติดนะครับ
อืม
แต่ก็ไปตกในรอบสุดท้าย ซึ่งก็ไปเจอพี่อายุ สิบสี่
ค่ะ
สิบสาม ซึ่งเด็กเรา แปดขวบ
อ๋อ
เจ็ดขวบครับ
โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮก็เป็นโครงการต่อยอด
ก็ ใช่ครับ
สิบสอง แล้วก็ไปแข่งขันด้วย
ใช่ครับ อย่างอย่างของเราเนี่ยคือตอนนี้อย่างที่เห็นรถจอดรถใหญ่ด้านนอกนะครับ ก็คือเด็กปีนี้เราจะมีแข่งชิงแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ อื
นะครับ เป็นรุ่นเอ่อ
ม
เอ็ม เอส เอ็กซ์ Superstar นะครับ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แล้วครับ
ค่ะ
จากรถคันเล็กๆที่เอ่อเราใช้ฝึกกันเนี่ย สี่สิบเก้า ซีซี เนี่ย ตอนนี้เด็กๆหลายๆคนก็เริ่มขยับขึ้นไปขี่รถของผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี
ค่ะก็คือมีการขยับรุ่นขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม มี มีครับ
อันนี้ถามนิดหนึ่ง เห็น อ่า ที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
มีหลายขนาด มีหลายรุ่น แล้วก็มีหลายแบบมาก
ครับ
แต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์หรือว่าเหมาะกับช่วงวัยยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ ของเรานะครับจะแบ่งเป็นสาม สามไซส์หลักๆนะครับ
สามไซซ์ อา
ไซส์แรกนะครับเป็นรุ่น mini moto นะครับ ก็เหมาะกับเด็กตั้งแต่
ค่ะ
สี่ถึงหก ขวบนะครับ
อื
พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น
ม
mini จี พี อย่างเช่นคันด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นเด็กโตหน่อย
ค่ะ
หก ขวบ เจ็ด ขวบ แปด ขวบขี่ได้ แต่ถ้าโตกว่านี้เนี่ยเราจะแนะนำในเรื่องของรุ่นมอเตอร์คอร์สนะครับ แต่เราเอามาใส่ทางเรียบ
ค่ะ
ยางทางเรียบ
อื
นะครับ ก็จะเป็นเด็กโตถึง
ม
สิบสอง ขวบเนี่ยเอามาใช้ฝึก
คือปกติมอเตอร์ครอสนี่จะเป็นแบบทางเส้นทางวิบากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แต่โรงเรียนเราเนี่ยสอนในเรื่องของ road racing นะครับเป็นเรื่องของทางเรียบนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เอาตัวนี้มาประยุกต์นะครับ เพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องไม่ไม่มากเท่าที่ควร ก็เอามาฝึกได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
อะ แล้วสำหรับใครที่สนใจผู้ปกครองอยากจะให้น้องๆหนูๆนะคะ
ครับ
มาฝึกเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
พิมพ์เข้าไปในเพจนะครับของโรงเรียนนะครับ กัฟบ้า Kid Racing School นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สอง เก้า เก้า นะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ว่า แอท พ็อกเก็ตไบค์ สี่เก้า นะครับผม
ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของคอร์สเรียนหรือว่าขั้นตอนในการสมัครเรียนล่ะคะ
ของเรานะครับแบ่งเป็นสี่ สี่คลาสนะครับสี่คลาสนะครับ
สี่คลาสนะคะ
แต่เด็กทุกคนนะครับ เด็ก เด็ก เด็กทุกคนนะครับ ต้องผ่านทดลองเรียนทุกคนนะครับ เพื่อที่ว่า
ก็คือทดลองเรียนที่นี่แหละ
ใช่ครับ สมมุติมา สิบ คนเนี่ยอาจจะไม่ผ่านทั้ง สิบ คนนะครับ คือต้องผ่านก่อนเราถึงจะเอ่อให้ให้เข้ามาเรียน
อ๋อ ขั้นตอนการทดสอบที่จะผ่านต้องทำยังไงอะคะ
นะครับ เอ่อมาลงเรียน สอง ชั่วโมง หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามีชุด มี safety มีรถให้นะครับ
ค่ะ
แล้วมา test ดูว่า หนึ่ง สิ่งที่เราเจอนะครับ ก็คือผู้ปกครองชอบแต่เด็กไม่ชอบนะครับ
อืม
อันนี้เราเน้นเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดคือเด็กชอบจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเราถึงจะโอเค เด็กทักษะผ่านแล้วชอบจริงๆ เราก็จะแนะนำบอกว่าถ้างั้นลงเรียนต่อในรุ่นของ beginner ครับผม beginner สิบ
ค่ะ
ชั่วโมง เจ็ดพัน ห้าครับ
อืมแล้วถ้าสมมติอันนี้เลยครั้งแรกเนี่ยเด็กเด็กทดสอบไม่ผ่านมาครั้งต่อๆมาเพื่อที่จะแบบคือใจเขาอยากจะเรียนจริงๆแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ครับคือดูเด็กเป็นหลักครับถ้าเขาชอบจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ support เขาอยู่แล้วครับ
อืมค่ะโอ้โฮก็ต้องบอกนะคะว่าสำหรับน้องๆหนูๆที่สนใจนะคะหลงใหลในกีฬามอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มาฝึกกันได้ดีกว่าไปแว้นบนท้องถนนลำบากชาวบ้านเปล่าๆใช่ไหมคะอาเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะให้คุณโบ๊ทเนี่ยแนะนำอุปกรณ์นะคะในการที่จะมาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ หลักๆนะครับคือในจุดสำคัญที่เป็นช่วงข้อต่อนะครับแล้วก็ช่วงแนวกระดูกสันหลังพวกนี้นะครับคือจะมี
จะมีการ์ด
ตัว support ใช่
ที่มีการ์ดที่เป็นการกระแทก
การ์ดกันกระแทก
ครับ การ์ดกันกระแทกหัวไหล่
อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ
หลังข้อศอกหัวเข่าสะโพก
อ
เนี่ยครับ
นะครับ
ืมคือถ้าล้มนี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่อยู่ตรงนี้จะเป็นสองรุ่นนะครับ
อ่ะ
จะเป็นสองระดับก็คือรุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
mini moto
มินิโมโต
เหมาะแก่เด็กสี่ถึงหก ขวบนะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
mini จี พี นะครับจะเหมาะกับเด็กโตอย่างไซส์เนี้ยครับตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้า ขวบขี่ได้
มาถึงช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปช่วงแรกว่าเราจะมีการแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ในการเรียนนะคะเริ่มจากในส่วนของ safety ความปลอดภัยก่อนเลย
ครับ ครับ
วันนี้เรามี นางแบบนายแบบตัวน้อยนะคะเดี๋ยวน้องชื่ออะไรคะ
<laughs>
น้องน้ำหนึ่งอ่ะอันนี้น้องอะไรคะ น้องของขวัญนะคะน้องน้ำหนึ่งกับน้องของขวัญจะมาเป็นแบบนะคะน้ำเหนืออ๋อน้องน้ำเหนือนะคะอ่ะ
ของ
ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ในส่วนของการ
ครับ
safety ต้องมีอะไรบ้างคะคุณโบ๊ท
เอ่อหลักๆนะครับก็คือเป็นในเรื่องของอันดับแรกเลยเนี่ยหมวกกันน็อกนะครับ safety ในเรื่องของด้านศีรษะนะครับเพราะว่าเวลาล้มเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างแรกเลยนะครับสำหรับเด็กที่เราเห็นในในตรงนี้นะครับคือเป็นเด็กในรุ่นของ
หมวกกันน็อก ค่ะ
beginner แล้วนะผ่านการทดลองเรียนมาแล้ว
อันนี้คือน้องอายุเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าขวบอันนี้สี่ขวบครับผม
ห้า ค่ะ
ก็คือเอ่อพอพอผ่านการทดลองมาแล้วเนี่ยพอขึ้นมาเป็นรุ่น beginner แล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต่อมาก็คือชุด ชุดหนัง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
อ่า
เป็นชุดหนังนะครับในด้านในในส่วนของชุดหนังเนี่ยสิ่งที่จะเข้ามา safety นะครับก็คือด้านหลังนะครับ safety เวลาน้องใส่หมวกกันน็อกอ่ะครูใส่ให้เลยก็ได้
ค่ะ
เวลาน้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกมันหนักโครงเคง
อืม
ก็จะมีตรงเนี้ยซับใช่ครับในส่วนของ
ช่วยค่ะ
กระดูกสันหลังนะครับแล้วก็คอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี ตรงช่วงนี้นะครับ
ไหนลูก
นี่ครับ ตรงช่วงช่วงข้อศอกช่วงไหล่ช่วงขานะครับลองลองจับดูได้ครับก็จะมีตัว
ค่ะ ค่ะ
safety นะครับตรงตรงตลอดทั้งตัวครับผม
อ๋อ ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดของชุดล่ะคะททำไมถึงเป็นชุดที่สามารถป้องกันได้
หลักๆนะครับคือในจุดสำคัญที่เป็นช่วงข้อต่อนะครับแล้วก็ช่วงแนวกระดูกสันหลังพวกนี้นะครับคือจะมี
เราจะมีการ์ด
ตัว support ใช่
มีมีการ์ดที่เป็นการกระแทก
การ์ดกันกระแทกอ๋อค่ะ
ครับ การ์ดกันกระแทกหัวไหล่
เนี่ย
หลังข้อศอกหัวเข่าสะโพก
อ
เนี่ยครับ
นะครับ
ืม คือถ้าล้มนี่ปลอดภัยแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ครับ
ค่ะ อย่างน้องๆ เนี่ยก็คือจะต้องมีผู้ช่วยในการแต่งตัวถูกไหมคะ
จริงๆแล้วน้องเขาใส่เราสอนให้ใส่เองทุกคนนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ที่เล็กมากอย่างเช่นสี่ขวบห้าขวบเนี่ยเขาก็พยายามจะใส่ด้วยตัวเองแต่บางทีมันแน่นนะครับเขาก็จะต้องมีคุณครูคอยมาช่วยบ้างแต่หลักๆคือเจตนาเราอยากให้น้องช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนอันดับแรกครับ
ค่ะอ่ะ นอกจากในส่วนของชุดยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกไหมคะ
ก็จะเป็นรองเท้าครับรองเท้าถ้าเป็นในรุ่นรุ่นน้องเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบนะครับเป็นรองเท้าหุ้มข้อ
ค่ะ คล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบ ค่ะ
นะครับแต่ถ้า โตขึ้นมาอีกนิดนึงเริ่มขี่รถใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีรองเท้า ครึ่งหน้าแข้งนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับ จะมีตัวอย่างอยู่ด้านนอกนะครับครับผม
ค่ะก็จะมีถุงมือด้วยใช่ไหมคะ
มีถุงมือใช่ครับ
อันนี้คือในส่วนของการ safety
ใช่
มีอุปกรณ์อื่นๆอีกไหมคะ ที่ใช้ในการเรียนการสอน
หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับ
ค่ะ
หลักๆก็ในส่วนของการ safety ตัวน้องเองเนี่ยก็จะมีหมวกกันน็อกมีชุดนะครับมีถุงมือมีรองเท้านะครับแล้วในส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นในเรื่องของทักษะแล้วก็ประสบการณ์ของน้องๆครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ นอกจาก safety แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวรถด้วย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวรถเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวไปดูกันข้างนอก
ครับผมได้ครับครับ
ค่ะ
มาถึงในส่วนของตัวรถกันบ้าง
ครับผม
มีอุปกรณ์ยังไงคะในส่วนของรถ
ในส่วนของรถนะครับเราจะแบ่งเป็นสามรุ่นนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยที่อยู่ตรงนี้จะเป็นสองรุ่นนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
จะเป็นสองระดับก็คือรุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
mini moto
มินิโมโต
เหมาะแก่เด็กสี่ถึงหก ขวบนะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
mini จี พี นะครับจะเหมาะกับเด็กโตอย่างไซส์เนี้ยครับตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้า ขวบขี่ได้ครับผม
อันนี้คือถามนิดนึงค่ะ สมมุติว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยแต่ว่าตัวใหญ่
อ่า
เราจะปรับขนาดของรถไหมคะ
ปรับครับคือโรงเรียนเราจะมีทุกไซส์รองรับเด็กๆนะครับคือมาเนี่ยเรามีรถเตรียมไว้ให้นะครับก็คือถ้าเด็ก
ค่ะ
อายุน้อยแต่ตัวใหญ่นะครับเราก็จะปรับขึ้นมาเป็นไซส์นี้แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นเราก็จะมีรุ่นมอเตอร์คอร์สที่สูงกว่านี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ก็คือทำไงก็ได้ให้มัน match match กับการฝึกซ้อม
match กับตัวเด็กใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่
อ่ะในส่วนของนี้ก็ยังมีส่วนของสนามใช่ไหมคะ การออกแบบสนามล่ะคะ
ใช่ การออกแบบสนามเนี่ยครับคือเรา พยายามทำลายสนามให้เอ่อเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อหนึ่งในเรื่องของประสบการณ์ของน้องๆนะครับ จะได้เจอเอ่อในหลาย ๆ รูปแบบแล้วนำไปปรับใช้ได้ในอนาคตครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ทั้ง safety แล้วก็ส่วนของตัวรถแล้วก็สนามนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
รับรองนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนช่วงนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพักกันอีกสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีครูเบลใช่ไหมคะ
ใช่ครับครูเบล
มาสอนนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีในการเรียนการสอนของที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ไอเนี่ยอาจจะไปร่วมเรียนกับน้องๆด้วยนะคะ กลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
โอเค ครับผม
ก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีคอร์สทดลองสองชั่วโมงนะครับ ดูว่าเด็กล้ม แล้วเด็กจะกลัวไหม
ค่ะ
เพราะเด็กบางคนเนี่ยอยู่ๆมาปุ๊บชอบชอบชอบ แต่พอมาขึ้นรถจริงๆพอเจอเครื่องยนต์ปุ๊บเสียงจะดัง
อ่า ตกใจ
ตกใจครับ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นนักแข่งละนักแข่งแต่ว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือจะเป็น
ค่ะ
beginner beginner นี่คือจะแข่งเฉพาะกลุ่ม beginner ก่อนแต่พอเป็น
ค่ะ
intermediate เนี่ยตัวนี้เป็น intermediate เสื้อเสื้อกั๊กแดงนะฮะเราก็จะจัดเป็นรุ่น ตั้งแต่รุ่นหกขวบ แล้วก็รุ่นแปดขวบ แล้วก็จะมีรุ่นสิบขวบ
ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นบันไดขั้นต่อไปละ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับครูเบลนะคะ แล้วก็ให้ครูเบลเนี่ยแนะนำแล้วก็สอนวิธีการเรียนนะคะ ตอนนี้ครูเบลอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครูเบลแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จัก
ครับผมเดเบลเอกชัยเสี่ยงหว่องนะครับ ก็เป็นอดีตนักแข่งแชมป์ประเทศไทยรุ่นซูเปอร์ไบค์ปี สองพันสิบสอง นะครับ ครับผม
ตอนนี้ยังแข่งอยู่ไหมคะ หรือว่าเลิกแข่งยังแข่งอยู่
ก็ยังแข่งอยู่ครับยังแข่งอยู่แล้วก็ก็คือจะแข่งรายการชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็รายการของบุรีรัมย์ บีไอ
ค่ะ
ซี ซูเปอร์ไบค์ครับ
โอ
เป็นรถ้ซูเปอร์ไบค์นะฮะครับผม
ค่ะ ก็คือแข่งด้วยแล้วก็มาสอนเด็กๆด้วยเพราะอะไรคะทำไมถึงมาเป็นครูสอน
ใช่ครับ คือ เอ่อตรงนี้มันอยากให้วงการมอเตอร์สปอร์ตมันได้ก้าวพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างบ้านเราตอนนี้ก็มีทั้ง MotoGP มีทั้ง World Superbike อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มีผู้ปกครองที่ชอบ แล้วก็เด็กๆที่มีความใฝ่ฝันมีไอดอลของเขาที่เห็นนักแข่งอย่างเช่นมาร์คมาร์เควส
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
รอสซี่อะไรแบบนี้โอ้โห
ใช่อะไรประมาณนี้คือเด็กทุกคนเนี่ยคือผู้ชายอะครับอย่างอย่างผมก็แข่งตั้งแต่ตัวเล็กๆไงครับ
ค่ะ
แล้วก็คือเด็กๆเนี่ยเราเรารู้ว่าเราเราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในในช่วงวัยนั้นเราอาจจะไม่มีเราก็ต้องมาเติมเต็มให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยวิธีการสอนคนที่เพิ่งมาเริ่มเรียนใหม่ๆอ่ะอย่างอายเนี่ยสมมุติว่าเป็นน้องๆอยากจะมาเรียนต้องเริ่มจากอะไรคะ
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนกลับบ้าคิดเลเซอร์คูลเราไม่ได้รับทุกคน
ค่ะ
นะครับเราจะไม่รับทุกคนเพราะว่าหนึ่ง เราจะต้อง ดูใจจากดูใจจากเด็กดูใจจากผู้ปกครองนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีคอร์สทดลองสองชั่วโมงนะครับดูว่าเด็กล้ม แล้วเด็กจะกลัวไหม
ค่ะ
เพราะเด็กบางคนเนี่ยอยู่ๆมาปุ๊บชอบชอบชอบแต่พอมาขึ้นรถจริงๆพอเจอเครื่องยนต์ปุ๊บเสียงจะดัง
อ่า ตกใจ
ตกใจครับแล้วก็ผู้ปกครองในขณะที่ลูก ลูกเรียนอยู่แล้วก็เห็นลูกล้มผู้ปกครองจะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องคัดก่อนเราต้องคัดจากทั้งเด็กและทั้งผู้ปกครองเพื่อที่จะเวลามาเรียนแล้วเนี่ยแต่แต่เราจะมี
ค่ะ
safety อยู่ตลอดอย่างอย่างข้างหลังที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
โค้ชทุกคนนะครับก็คือจะช่วย safety น้องคืออย่างใกล้ชิดอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเงี้ยอย่างอุปกรณ์ safety เราก็มีให้อยู่
ค่ะ
ตลอดครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการสอนที่ครูเบลสอนให้กับน้องๆเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ อันนี้คือจะเป็นกั๊กเหลืองเนี่ยจะเป็นเด็ก beginner นะฮะ
ค่ะ
จะเป็น beginner beginner นี่คือเริ่มจากที่เขาผ่านคอร์สทดลองมาแล้ว
ค่ะ
สองชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะเป็น
อ่า
beginner อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ปกครองที่ยืนมองอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
คือเราเราจะให้เขามีช่องว่างระหว่างกันนะครับเพื่อที่จะเอ่ออย่างตรงเนี้ยเราจะมีโค้ชมีวิทยากร
ค่ะ
ที่เราอบรมกันมานะครับแล้วก็
ค่ะ
มีประสบการณ์ที่ประกบน้องของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคการสอนเลยค่ะ
ได้ครับ อันนี้น้องน้อง อันนี้น้องคนนี้นะฮะก็คือจะเป็นน้องน้อง
ค่ะ
beginner
อ่า
ทดลอง น้องทดลองเนี่ยก็จะให้เขาหัดเข็นรถก่อน
ค่ะ
ฝึกจากการเข็นรถเริ่มจากการขึ้นรถการเข็นรถการเบรกซ้ายเบรกขวาอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อ๋อ อืม คือเราจะต้องบอกเขาก่อนว่าตรงนี้เบรกอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะปกติที่เราเห็นคือเบรกเบรกเนี่ยจะอยู่ที่เท้าแต่นี้ก็คือเบรกจะอยู่ที่มือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าใช่ก็คือจะเป็นการเริ่มเริ่มต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ในส่วนของตรงนู้นล่ะคะ
เอ่อตรงนู้นเนี่ย เนี่ยครับ ก็คือจะเถิบออกมาเป็น step อันนี้จะเป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มมา
ค่ะ
แล้วก็เป็นอีก step หนึ่งก็คือจะเป็นเด็กกลุ่มนี้
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้ทดลองอันนี้คือเรียนเรียนแล้วทดลองเหมือนกัน
นะครับ ทดลองเหมือนกันใช่เอ่ออันนี้จะเป็นเด็ก beginner นะฮะ
ค่ะ
เด็ก beginner ที่ว่าเอ่อน้องเขาเริ่มเป็นละ
อืม
เริ่มเป็นในในอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ในอีกระดับหนึ่งอย่างเช่น นี่คนนี้
ค่ะ
อ่ะ ไหน จัดท่าเร็ว
อ่าจัดท่า
โค้งซ้าย
ค่ะ
โค้งซ้ายจับมองเห็นไหมฮะ
อ๋อจะต้องมีจัดท่าโค้งซ้ายจับหมอบอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ คือคือเขาจะเป็น step จาก
ตรงนู้นอ๋อ
จากตรงนู้นมาละเริ่มเริ่มคือเขาผ่านมาละอ่ะโค้งซ้ายขาอยู่ยังไงขาปลายเท้าอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโค้งซ้าย
อ๋อ
เข่าเห็นไหมฮะ
อืม
อ่าโค้งขวา มองเข่าอยู่ตรงไหนเปิดคันเร่ง อ่าคือเขาจะเริ่ม
เป็นแล้วเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ
ไป ใช่ ไประดับนึงแล้วครับจะตรงเนี้ยอ่ะจับรถลูก
ค่ะ
จับรถ มีน้องผู้หญิงด้วยฮะ
ค่ะ
มีน้องผู้หญิงด้วยฮะ
น้องผู้หญิง
นี่ผู้หญิง
อ่ะมาดูฝั่งน้องผู้หญิงค่ะ
น้องชิยา คนนี้คนนี้จะแบบ ถ้าถ้าถ้ามองอ่ะขึ้นรถเลยลูก จริงๆแล้วจะนิสัยจะแบบคล้ายๆผู้ชายเลย
ค่ะ
อ่ะไหนโชว์หน่อยเร็วโค้งซ้าย
ขาขึ้นเลยลูกขาขึ้นเลย
ขาขึ้น ขาขึ้นเลยโค้งซ้าย โค้งซ้ายมือจับแบบไงมือจับยังไงมือจับตรงไหนมองสายตา อ่า
โอ้โห
คือมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ละเป็น step ของ
ค่ะ
step ละครับ
อืมค่ะ
ใช่อ่ะโอเค
อ่ะ
แล้วก็อ่ะจับรถลูกแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือจะเป็น
อันนั้นก็
intermediate
อ๋อค่ะ
อันนู้นจะเป็นคอร์ส intermediate intermediate เนี่ยก็จะเป็นเด็กเอ่อ เด็กที่ พัฒนาจากตรงนี้แล้วข้ามมาจะเป็นนักแข่งละ
ค่ะ อ๋อคือเขาสามารถ control รถเองได้แล้ว
ลองดูนะเนี่ยนะฮะเขาจะรู้ละอันนี้ก็หกขวบเอง
ค่ะ
หกขวบหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบอะไรเงี้ยครับก็จะจะเป็น
ค่ะ
step หนึ่งละ
อืมค่ะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นนักแข่งละนักแข่งแต่ว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือจะเป็น
ค่ะ
beginner beginner เนี่ยคือจะแข่งเฉพาะกลุ่ม beginner ก่อน
ค่ะ
แต่พอเป็น intermediate เนี่ยตัวนี้เป็น intermediate เสื้อเสื้อกั๊กแดงนะฮะเราก็จะจัดเป็นรุ่น ตั้งแต่รุ่นหกขวบ แล้วก็รุ่นแปดขวบแล้วก็จะมีรุ่นสิบขวบ
ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นบันไดขั้นต่อไปละ ก็จะเป็นกั๊กสีน้ำเงิน
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเด็กที่โตแล้วตั้งแต่เก้าขวบ ส่วนมากจะเข้าเก้าขวบเราก็จะเริ่มขับรถมีคลัตช์ละ
อืม
รถมีคลัตช์เริ่มรถมีเกียร์ละ
ค่ะก็คืออันนั้นคือสู่สนามจริงได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับคืออันนั้นเราเราจะพาออกไปสู่สังเวียนละอะไรประมาณเนี้ยอ่าใช่
ค่ะ อืมค่ะค่ะโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะให้ลูกๆหลานๆนะคะได้มาฝึกซ้อมนะคะแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถต่อยอดเป็นนักแข่งระดับอาชีพได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือเราเรามองอนาคตมากกว่าครับคือ เอ่อถามว่าเราทำโรงเรียนกันเนี่ยอยากจะดันดันกันดันเด็กดันกีฬามอเตอร์สปอร์ตด้วยใช่ครับ
กีฬามอเตอร์สปอร์ตด้วย ค่ะ ค่ะ
เพราะบ้านเราก็ยังน้อยอยู่
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งคุณโบแล้วก็ครูเบลนะคะวันนี้ที่มาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์นะคะรวมไปถึงโอ้โหแนะนำวิธีต่างๆนะคะในการเรียนการสอนที่นี่นะคะขอบคุณครูเบลมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะรายการ Sport Industry จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้อายและครูเบลต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ